สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ประจำรายวิชานะคะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอจรรยาบรรณต่อวิชาชีพครูค่ะ
จรรยาบรรณวิชาชีพเป็นหลักเกณฑ์ที่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของผู้ประกอบวิชาชีพในสาขาต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติงาน และความมีศีลธรรมในการทำหน้าที่ จรรยาบรรณวิชาชีพจึงเป็นกรอบที่สร้างขึ้นเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจจากสังคม ในกรณีจรรยาบรรณวิชาชีพครู การยึดถือจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากครูมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการสร้างคนพัฒนาทางด้านความรู้และคุณธรรมของนักเรียน จรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่และรักษามาตรฐานวิชาชีพครู โดยทั่วไปมี ห้า ด้านหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง ครูต้องรักษามาตรฐานและความเป็นเลิศทางวิชาการ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในด้านวิชาชีพ ตัวอย่างประพฤติผิด ไม่สนใจพัฒนาตนเองในการสอน ไม่เตรียมการสอนหรือ ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชาที่ตนเองสอน ทำให้การสอนต่ำลงค่ะ
จรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะคะ ครูควรยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมแห่งวิชาชีพ รักษาความถูกต้องในหน้าที่ และไม่นำวิชาชีพไปใช้ในทางที่ผิด ตัวอย่างการประพฤติผิดในวิทางวิชาชีพนะคะ รับสินบนหรือรับของขวัญจากนักเรียนหรือผู้ปกครองเพื่อให้เกียรติหรือข้อได้เปรียบในการเรียนค่ะ
สาม จรรยาบรรณต่อผู้เรียน ครูต้องมีความยุติธรรมและให้การดูแลเอาใจใส่ ผู้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน ตัวอย่างที่ประพฤติผิด เลือกปฏิบัติต่อลูกศิษย์คนใดคนหนึ่ง เช่น การให้คะแนนหรือความสนใจมากกว่าคนอื่นอย่างไม่ยุติธรรม
จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมงาน คุณครูควรมีความสามัคคีและมีความร่วมมือกันทำงานอย่างสุจริตและมีความให้เกียรติกันตัวอย่างเช่น การนินทาหรือ หาผู้ร่วมงานโดยไม่มีหลักฐาน และสร้างความแตกแยกในสถานที่ทำงานครับ
จรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ ครูควรทำหน้าที่ในฐานะสมาชิก ที่ดีของสังคม ช่วยเหลือและมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ตัวอย่างประพฤติผิดนะครับ พฤติกรรมที่ ขัดต่อ กฎหมายหรือศีลธรรม เช่น การดื่มดื่มสุราหรือสารเสพติด ในที่สาธารณะนะครับ